มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับผมนะมาตบบอสกันนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะครับผมนะหรือว่าโลกสี่ในอนาคตนะครับผมนะเออมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะนั่นแหละนะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาตบบอสด้วยผลโมจิตื่นกันนะครับผมนะได้ข่าวว่ามันโหดนักโหดหนานะครับผมนะกับการพีพง PvP กับคนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่านะครับผมนะถ้ามันเอามาตบบอสเนี่ยนะครับผมนะมันจะโหดอย่างคำล่ำลือเขาว่าหรือเปล่านะครับแล้วมาดูกันว่าพี่จะตายกี่ตัวด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้สกอร์การตายของพี่เนี่ยอยู่ที่ศูนย์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผมนะการตบบอสนะครับผมนะบอส raid เนี่ยเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับผมนะอาทิเช่นบอสหนวดดำนะครับผมหรือว่าบอสหนวดขาวนะครับหรือว่าจะเป็นบอสแอดมินหรือว่าคาตาคุลงคาตาคุรินะครับผมนะอันนี้เราจะไม่ยุ่งเลยนะครับผมนะเราจะตีบอสเฉพาะที่มันเกิดตามธรรมชาตินะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะใครชอบคลิปแนวนี้สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บอสตัวแรกกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับบอสตัวแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือเจ้าป่ากอริลล่านั่นเองนะครับผมนะเป็นลิงจักจักลักจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะจ่าย skill ไปปุ๊บ ปั๊บปุ๊บปุ้งนะครับผมโอ้โหไม่เหลือซากนะคุณผู้ชมฮะ skill เดียวเองนะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ชิวๆไปนะครับผมน้องๆบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของผมแดงแชงคูดนะครับผมนะค่อนข้างที่จะหน้าตาแบบอืมอึระทึกมากๆเลยคุณผู้ชมฮะแม่หน้าตาเหมือนอมทุกข์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจัดการเขาก่อนเลยละกันนะครับผมนะ skill นี้ครับปุ้งอ้าวอ้าวอ้าวไม่ออกเออนะครับผมนะชนกำแพงเสยครับผมนะฮะเออ skill หนึ่งไปครับโอ้โหระเบิดปุ้ง skill สองไปอีกหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมนะตุยเย่ตุยเย่นะครับเออแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่ะและบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของบอสตัวตลกบาร์กี้นะครับผมนะหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะ skill หนึ่งไปครับ โอ้โห เอ้ยทีเดียวเองนะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะตุยเย่ตุยเย่นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อตัวต่อไปกันเลยนะครับและล่าสุดนะครับผมนะบอสอารองมันได้เกิดอยู่ที่เกาะกลางนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตลัดคิวตีก่อนเลยละกันนะครับผมนะพอดีแบบมันเกิดระหว่างถ่ายทำนะครับผมนะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่ตีบอส raid นะครับผมแต่สุดท้ายก็เออขอตีหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นรุยนะครับผมนะ skill แบบนี้ไปเลยครับอ่า
จับโยกหัวไปหนึ่งทีนะครับผมนะเรียบร้อยอ้าวอ้าวไปไหนอ๋อนึกว่าตุยเย่ไปแล้วนะครับผมนะขออนุญาตชกหน้าหน่อยหนึ่งทีปุ้งนะครับผมนะขออีกสักทีหนึ่ง ปุ้งไม่โดนอีกทีหนึ่งอือหือไม่เหลือนะครับผมนะเรียบร้อยไปทางด้านของบอสอารองของเรานะครับผมนะน้องๆเออและบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของบอสเยตุเออทุยไม่ใช่นะครับผมนะเยตินะเออนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นลุยนะครับผมนะ skill หนึ่งไปครับปุ้งเรียบร้อยเฮ้ฮะเดี๋ยวนะมัน drop อะไรอ่ะอ๋อเยติอะไรเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะฮะไม่เข้าใจเลยนะครับอ๋อเป็นหัวเยตินะครับผมนะฮะก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะถ้ารู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้เนี่ยนะครับผมนะสามารถ inbox หรือว่าแชทมาส่วนตัวได้เลยนะครับว่ามันเอาไปทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับผมนะฮะบอสตัวต่อมานะผมเป็นร่างของบอสโฮดี้นะครับผมนะเจ้าแห่งสมุทรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะรู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมดสองร่างด้วยกันด้วยนะครับผมนะฮะมาพร้อมนะครับผมนะเริ่มชกหน้าไปก่อนเลยหนึ่งทีนะครับผมโอ้พันห้าแล้วก็ skill นี้ปุ้งนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงแบบนี้นะครับอ่าร่างที่สองแล้วคุณผู้ชมฮะขอใช้ ใช้ skill นี้ก่อนเลยละกันนะครับผมน้องๆปุ้งนะครับผมนะฮะเออ skill นี้ไปอีกหนึ่งทีสุดท้ายไม่รอดนะครับผมนะฮะรู้สึกชิวๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนั้นน้องๆเออและต่อมานะครับผมเป็นร่างของบอสสามสหายเถื่อนนะครับผมนะฮะกับคุกอิมเพียวดาวของเรานะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมเริ่มจากไอตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะฮะปุ้งนะครับอือหือเลือดมันเยอะขึ้นเหมือนกันเอาเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะอ่าฮ่าล่องลอยในอวกาศในใช่ไหมแบบนี้อีกสักทีหนึ่งปุ้งอือเละเป็นขี้นะครับผม <laughs> น้องๆคำพูดคำจาใดนะครับผมไม่สุภาพยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะฮะน้องๆแล้วก็มีคำพูดคำจาใดนะครับผมนะที่พูดไม่ชัดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเดิมทีแล้วพี่เป็นคนที่ชอบแบบพูดเร็วๆนะครับผมนะแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอ่าตายไปสองตัวเลี้ยวนะครับผมน้องๆต่อไปนะครับผมนะเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจะเป็นบอสโดฟาก็ไม่น่าใช่นะครับผมนะฮะหรือว่าใช่ก็ไม่รู้นะครับผมนะ skill นี้ไปก่อนเลยนะครับผมนะอัดหน้าไปหนึ่งที skill นี้อีกหนึ่งทีนะครับผมนะแล้วก็สกุยพุทธปะเฮ้ย drop ของด้วยโอ้แม่เจ้าโวยเลยครับผมนะตอนที่กูเล่นแรกๆทำไมไม่ค่อย drop ทำไมกูกลับมาเล่นแล้วทำไมถึง drop อันนี้ไม่แน่ใจเลยคุณผู้ชมฮะเออไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับผมน้องๆเออและบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของบอสอาไคตูนะครับผมนะฮะอ่าโมจิกูเกือบขึ้นไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะอ่า ลงมาแบบนี้นะครับผมนะฮะนั่นก็คือบอสอาไคตูนั่นเองนะครับผมนะฮะ skill หนึ่งไปเลยนะครับผมนะปุ้งไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็ skill สองแบบนี้นะครับแล้วก็ skill สามอย่างนี้เลยนะครับผมนะระเบิดปล่องภูเขาไฟมันปุ้งนะครับผมนะฮะกระจุยกระจายเลยนะครับผมนะ skill นี้อีกทีสุดท้ายไม่เหลือนะครับผมนะเออรู้สึกชิลมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับบอสโลกแรกของเรานะครับผมนะเออบอสตัวต่อมานะผมเป็นร่างของบอสไวเปอร์นะครับผมนะหรือว่าบาซูก้ายางยืดทุยไม่ใช่นะครับผมคนละคนนะเออนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะ skill นี้ไปก่อนเลยปูงนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะ skill นี้ต่อด้วยนะครับผมนะ skill สามอีกทีเป็นยังไงจังหวะนี้ระเบิดตูมนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะ skill ulti สักหน่อยละกันนะครับเฮ้ยทำไมโดนขัดอ๋อ มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเออสุดท้ายก็ต้องตายนะครับผมนะฮะไม่มีใครสู้ผลโมจิพี่ได้หรอกเออบอกให้นะครับผมน้องๆและบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของบอสสายฟ้านะครับผมนั่นก็คือก็อดเอเนลูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นลุยนะครับผมนะ skill หนึ่งไปก่อนเลยอ่า สายฟ้ากับโมจินะครับผมนะฮะเป็นยังไงจังหวะนี้ยังไง skill นี้ทีเออเฮ้ยบอกเลยว่าจับทุ่มเอาหัวโขกพื้นนั่นไงเป็นยังไงล่ะนะครับผมนะจังหวะนี้ขอ skill ปูงไปหนึ่งทีนะครับผมนะ ulti ใส่ซะหน่อยละกันแบบนี้นะครับผมนะอ่าไม่ drop ของให้กูด้วยนะครับผมนะฮะบอกเลยนะครับผมนะว่าผลสายฟ้ากับผลโมจิเนี่ยผลโมจิโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมนะน้องๆเออบอสตัวต่อมานะครับผมอันนี้คือพี่แถมให้ละกันนะครับผมนะเพราะว่าปกติคนเขาก็ไม่ตีกันนะครับผมนะสำหรับบอสตัวนี้ของเรานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใช้ skill หนึ่งไปแบบนี้ครับปูงนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลกๆว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกๆว่ะคุณผู้ชมขออนุญาตใช้ skill ก่อน เฮ้ยมึงอมตะปะเนี่ยทำไมไม่ตายวะอะไรวะงงเลยอ่ะเอาเดี๋ยวขอดู skill นี้ก่อนนะครับผมนะอ่าปุ้งนะครับผมผลปรากฏว่าเออโหเลือดมึงห้าล้านปะเนี่ยเออช่างมันนะครับผมนะกูไม่ตีก็ได้นะครับผมนะ damage คือแบบไม่เข้าเลยคุณผู้ชมนะเออกูงอนแล้วเออบอสตัวต่อมานะครับผมนะประจำโลกแรกของเรานะครับผมเป็นร่างของบอสแฟรงกี้นั่นเองนะครับผมนะไม่รอช้าใส่หน้ามันก่อนเลยปุ้งนะครับผมนะเออดูซิว่ามันจะถึกทนขนาดไหนนะครับผมนะฮะ skill นี้ไปอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ skill นี้ชกหน้าไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนะฮะขออนุญาตใส่ ulti เอ้ยไม่ใช่ ulti ดิ skill C หน่อยละกันแล้วก็ปุ้งโอ้โหสามพันห้าเนื้อเน้นๆนะครับผมนะฮะอ่า อ่ามีการยิงตอบโต้มีการยิงตอบโต้ใช่มุ้ยนะครับผมนะขออนุญาตจับชกหน่อยละกันนะครับผมนะอ่าแบบนี้นะครับ skill นี้หนึ่งที skill นี้อีกหนึ่งทีนะครับผมนะฮะเอ้าไม่ตายวะเฮ้ยเอางงเลยคุณผู้ชมฮะขออีกสักทีหน่อยปิดฉากหน่อยฮะจังหวะนี้ยังไง damage ต้องมาแล้วนะปุ้งเรียบร้อยนะครับผมนะฮะไม่เหลือซากคุณผู้ชมฮะเออนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อบอสโลกที่สองกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ
เอาเลยครับผมตอนนี้เราอยู่โลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าบอสโลกแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะชิวๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าบอสโลกสองเนี่ยจะตึงๆหรือเปล่านะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผมนะสกอร์การตายของพี่นะครับผมนะยังอยู่ที่ศูนย์นะครับผมยังไม่เคยตายสักครั้งเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าโลกที่สองเนี่ยจะทำให้พี่ตายได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของบอสเบลลามี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นลุยนะครับผมนะฮะ skill หนึ่งไปครับปุ้งนะครับผมนะฮะอ่าแล้วก็ skill สองจับได้อย่างนี้นะครับผมก็ ulti ใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงแบบนี้นะครับผมต่อด้วย skill สามแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าจับทุ่มเอาหัวโหม่งโรคไปเลยดีครับผมนะฮะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตึงมากๆนะครับผมนะ skill หนึ่งไปแบบนี้ปุ้งนะครับ ลองลอยไปอวกาศแล้วก็ skill นี้ครับผมนะเด้งกระดอนไปเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ skill นี้ไปครับ ปุ้งเอาไม่โดนได้ไงวะ skill นี้ทีโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็ถามว่าตึงไหมก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของโดฟี่นะครับผมหรือว่าบอสโดฟาของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะมาพร้อมนะครับผมนะเริ่มครับ
อ่า skill นี้ปึ้งนะครับผมนะอ่าเป็นยังไง combo สาม สอง หนึ่งนะครับผมแล้วก็จับหม่งโลกไปหนึ่งทีนะครับ skill ulti ต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงนะครับผมนะฮะ skill หนึ่งอีกทีโอ้โหล่างสองมาแล้วเฮ้ยโอ้โหได้สีม่วงครับเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงนะครับผมนะฮะเอาไปหนึ่งดอกนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะอ่าฮะ ulti แล้วยังไงล่ะนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมนะเอ้ยเกือบโดนครับ skill นี้โอ้โหไม่โดนคุณผู้ชมฮะเอ้ยโดนอยู่เหมือนกันนี่หว่าอ่าฮะเรียบร้อยนะครับผมนะ drop เป็นทางด้านของแว่นตาด้วยนะครับผมนะธรรมดาที่ไหนแล้วเราอะบอสตัวต่อมาเนี่ยผมเป็นทางด้านของบอสไดอามันเต้นะครับผมนะหรือว่าบอสทานตะวันนั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะปู้นะครับผมนะฮะล่องลอยไปเลยนะครับผมนะ skill นี้จับได้แล้วก็ skill ulti ล็อกแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าเป็น combo คอมบี้นะครับผมนะปึ้งนะครับผมนะ skill สามอีกทีตูมนะครับผมนะโอ้โห ต้นไม้ต้นเมยไหมครับผมนะไม่เหลือซากคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะครับผมนะ skill จับไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ skill นี้ชกไปอีกด้วยนะครับผมนะฮะอ่า skill นี้ไป อ่าโดน damage อยู่โอ้โหดูดิมีการลากศัตรูไปด้วยครับผมนะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะอ่า skill นี้ทีอ่าเรียบร้อยตายแน่นอนตูมนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรรุนแรงอ่ะบอกเลยแบบสะใจเกินนะครับผมนะสำหรับผลโมจิของเรานะฮะบอสตัวต่อมานะครับผมนะฮะเรามาเจอกับทางด้านของฟูจิโทระนะครับผมนะพลเรือเอกนั่นเองนะครับผมนะฮะได้ข่าวว่าโหดนักโหดหนานะครับผมนะเจอกับผลโมจิหน่อยเป็นยังไงอ่าฮะ รู้ไหมว่าข้าคือใครฉันคือลูกของบิ๊กมัมเลยนะเว้ยเออเป็นยังไงครับจังหวะนี้ขอ skill combo อีกทีปุ้งไม่โดนโอ้โหพลาดได้ยังไงวะนะเฮ้ย skill อีกทีนะครับผมนะฮะแล้วก็ขออนุญาตใช้หมัดด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายช้าคุณผู้ชมฮะปุ้งนะครับแบบนี้ไปทีครับอือหือเป็นยังไงจังหวะนี้ปุ้งไม่โดนนะครับผมผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยนะครับผมนะขอปิดฉากด้วย skill นี้ละกันนะครับผมนะเรียบร้อยแตกหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะ drop อะไรอ่ะมัน drop อะไรวะคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะเป็นก้อน meteor นะครับผมหรือว่าอ๋อเป็นอุกกาบาตเหรอมันคืออะไรวะไม่รู้นะครับผมนะฮะก็ถ้าสำหรับใครที่รู้ก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปบอสต่อต่อไปกันเลยนะครับบอสตัวต่อมาเนี่ยผมเป็นเรื่องของบอสคุซันนะครับผมนะฮะเจ้าชายน้ำแข็งใช่ไหมเรานะครับผมเปิดประเด็นไปแบบนี้ก่อนเลยเอาไป สี่พัน นะครับผมนะแบบยิ้มยิ้มโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับผมจังหวะนี้ขอต้องโดนหน่อยแล้วนะครับผมนะจับหัวมงโลกปุ้งนะครับผมนะ สามพันห้าร้อย แบบเฮ้ยมันสู้อ่ะโอ้โหมีมีการสู้นะครับผมนะน้องๆ skill ไปอีกทีนึงแล้วก็ ulti จับแบบนี้นะครับผมนะฮะเฮ้ยโดนตัด skill อ่าฮ่าห้าวใช่ไหมเราห้าวใช่ไหมเราอ่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะปุ้งนะครับผมนะฮะอ่าจะรุนแรงจะเก่งแค่ไหนนะครับผมนะจะมาสู้ผลโมจิได้ยังไงเนี่ยเออและบอสตัวต่อมาของเรานะครับผมเป็นเรื่องของบอสผู้พันสโมเกอร์นะครับผมหรือว่ากระสอบทรายประจำเรื่องนั่นเองนะครับผมไม่รอช้า ulti ใส่หน้าไปก่อนเลยแบบนี้นะครับผมนะฮะ ต่อด้วย skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ skill สองอีกทีเอาไม่โดนเฉยว่าเอางงเลยอ่า skill สามจังหวะนี้หัวโมงโรคไปหนึ่งทีนะครับผมนะฮะอ่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงไหวหรือเปล่านะครับผมนะถามใจเธอดูหน่อยละกันนะครับผมนะฮะจังหวะนี้ skill นี้ไปโอ้โหเกือบไม่ตายนะครับผมนะฮะอ้าวหน้าจอมืดเฮ้ยอะไรอ๋ออ๋อตาตายแล้วเหรอเอางงเลยคุณผู้ชมฮะเอาตายแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะครับต่อมานะผมเป็นเรื่องของบอสไทเดนนะครับผมนะเป็นบอสเกาะสุดท้ายของโลกที่สองแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะ skill หนึ่งไปปุ้งอ้าวอ้าวมึงเปิดฮาคิปะเนี่ยเฮ้ยทำไมหลบได้คุณผู้ชมฮะอ๋อน่าจะ bug นะครับผมนะฮะ skill ulti ยัดใส่หน้าแบบนี้ไปก่อนเลยนะครับผมนะ skill นี้แล้วก็ skill นี้ทีนึงอ้าวไม่โดนว่าวซะงั้นนะครับคุณผู้ชมฮะขอ skill นี้หน่อยละกันนะครับเฮ้ยนั่นไงครับผมนะฮะมีการเสกเจ้าทะเลเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะเก่งด้วยของตัวเองไม่ได้นะครับผมนะต้องเรียกคนอื่นมาช่วยนะครับผมบอสตัวนี้นิสัยไม่ดีเลยนะเอ้ย เอ้ยใจเย็นดิโอ้โหจะตุยเย่นะครับผมผู้ชมฮะ skill ulti รอเลยนะครับผมนะจังหวะนี้ยังไงปึ้งนะครับเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นทุบหัวไปหนึ่งทีนะครับผม damage หมื่นกว่าเลยโอ้โหแรงเหมือนกันนะผมไปเล่นนะ โอ้โหเจ้าทะเลอุ้ยเอาเรื่องเหมือนกันใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น จังหวะนี้ยังไงนะครับผมนะจับทุ่มไปก่อนแล้วก็ ulti ยัดใส่หน้าอุ้ยโดนปลด ulti อุ้ยจะตายอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ยโหดอยู่เหมือนกันเต็ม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 เออเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงครับผมนะจับทุ่มไปก่อนนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเอ้ยโอ้โหโหดเหมือนกันเนี่ยไปเล่น จังหวะนี้ครับผมนะจับทุ่มไปอีกหนึ่งทีนะครับรู้สึกว่าไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะตึงโอ้ยเจ้าทะเลตึงไปไหนนะครับผมผู้ชมโอ้ย damage แบบเกินปุยมุ้ยนะครับ ulti ไปก่อนนะครับ เออเฮ้ยโดนเจ้าทะเลใส่ตูดไปหนึ่งทีแล้วสุดท้ายไม่รอดนะครับผมนะฮะเอ้ย อาเจ้าทะเลจะเอากับฉันใช่ไหมเจ้าทะเล เจ้าเอ้ยเจ้าทะเล เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดอะไรขึ้นวะน่ะอ่าฮะเรียบร้อยนะครับผมนะสุดท้ายเจ้าทะเลก็ตุยนะครับผมนะนึกว่าจะแน่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่โลกสามกันต่อเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาเลยครับผมตอนนี้โลกที่สามนี่ครับผมนะสกอร์การตายของพี่ก็ยังอยู่ที่ศูนย์อยู่เลยนะครับผมนะยังไม่ตายแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะโลกแรกก็ค่อนข้างที่จะชิลนะครับโลกที่สองก็ตึงมานิดนึงนะครับผมนะส่วนโลกที่สามจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมนะไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับและบอสตัวแรกของเราสำหรับโลกที่สามนะครับผมนั่นก็คือบอสสโตนนะครับผมนะฮะขออนุญาตใส่ skill แบบนี้กับมันก่อนเลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะฆ่ายากพอสมควรนะครับอ่าฮะดู damage นะครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแบบอือหือตึงจัดเลยคุณผู้ชมฮะขออนุญาตใช้ skill ulti เลยแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ skill หนึ่งไปอีกทีนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าต้องคงต้องใช้หมัดช่วยแล้วนะฮะเพราะว่ามันแบบเกินปุยมุ้ยนะครับผมอ้าวไม่โดนเฉยอะไรวะแหม มันอย่ามาตึงแถวนี้นะครับผมนะพี่ไม่ชอบนะครับผมนะฮะอ่า ราชาโจรสลัดนั้นเป็นได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมนะอยากจะไปเป็นราชาที่ไหนก็ไปนะครับผมจังหวะนี้ยังไง skill ใส่อ่าโดนได้ยังไงวะงงเหมือนกันนะคุณผู้ชมเออนะครับผมนะอัดแบบข้างขวาเลยอย่างนี้นะครับอ่าจับกดหัวเลยนะครับผมนะฮะจังหวะนี้ยังไง skill ต่อมานะครับผมเป็น skill นี้แล้วก็ต่อด้วย skill นี้นะครับผม ปุ้งนะครับผมนะโอ้โหเลือดคือเลือดบอสมึงจะเยอะไปไหนก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้ยังไงครับผมนะอ่าจับเอาหัวมงพื้นอีกสักทีนึงนะครับแล้วก็ skill นี้ไม่โดนว่ะอะไรวะเป็นไปได้ยังไงก่อนนะครับอืมจังหวะนี้ยังไงพุ่งใส่ไปหนึ่งทีนะครับผมนะแล้วก็ใกล้จะตายแล้วหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้ขอ ulti หน่อยอ่าฮะน่าจะตุยเย่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมนะฮะและต่อมานะผมเป็นเรื่องของบอสดัมบี้นะครับผมนะฮะเป็นบอสแบบรับมือรับตีนอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะจบสกอร์มันได้หรือเปล่านะครับผมนะพร้อมแล้วก็ไป อย่างนี้นะครับผมนะฮะอ่าฮะดูซิว่าจะทำ damage ต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้ยังไงอยู่ไหนก่อนเฮ้ยรู้สึกว่ามันรีเลือดทันน่ะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะลำบากแล้วนะฮะ อ่าฮะแล้วก็แบบอือหืออย่าให้มันได้รีเลือดนะคุณผู้ชม ขอหน่อยจังหวะนี้ยังไง ปุ้งนะครับ จับ skill นี้ครับผมนะแล้วก็ skill นี้อีกทีนะครับผมนะสุดท้ายไม่เหลือนะครับผมนะฮะจะมารีเลือดทันได้ยังไงนะครับผมนะ damage มหาศาลขนาดนี้นะครับผมนะและต่อมานะผมเป็นเรื่องของโบอาแฮนค็อกนะครับผมนะฮะเป็นราชินีแห่งเผ่าคุจานะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะ skill นี้ไปก่อนเลยปึ๊บนะครับ ปึ๊บอ่าฮะเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงขอ combo หน่อยนะนะครับผมนะร่องรอยไปบนเฮ้ย เก่งเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงนะครับ skill ที่ใส่ไปหนึ่งทีแล้วก็จับ skill แบบอืสุดท้ายกูว่าวเลยครับคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรนะครับผมนะจังหวะนี้มีจังหวะแก้ตัวด้วยนะครับผมโอ้โหโดน skill สวนมาเหมือนกันว่าไปเล่นนะบอสนี่ธรรมดาที่ไหนอ่ะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยโอ้ยโอ้โหมีการสวนว่ะ ดูซิว่าจะตุยหรือเปล่านะครับอันนี้คือบอสตัวที่สองของโลกที่สามนะครับผมนะทำไมดูแบบตึงๆจังก็ไม่รู้นี่ครับผมนะฮะถ้าเป็นบอสตัวสุดท้ายๆเนี่ยนะครับผมจะมีโอกาสจะรอดชีวิตหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วนะครับผมนะฮะจังหวะนี้ยังไงครับ ปึ๊บนี่ไงเป็นไงจังหวะนี้ยังไงสวนไปแล้วก็ระเบิดตูมเฮ้ยไม่ตายคุณผู้ชมฮะอีกทีหน้าอ่าเรียบร้อยนะครับผมนะสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับผมนะเออและบอสตัวต่อมานะผมเป็นร่างของบอสล่มหรือว่าบอสกิโลของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะมาเลยครับผมนะจัดการก่อนเลยนะครับผมนะนิสัยไม่ดีนะครับผมนะชอบถือล่มสีเขียวๆนะครับผมนะมันเกี่ยวอะไรกันวะเฮ้ยเออนะครับจังหวะนี้ทุ่มไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมนะฮะเออ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับผมนะทุยไม่ใช่มวยปล้ำเออจังหวะนี้ยังไงครับผมนะจับได้อย่างนี้ครับผมนะขอ skill หนึ่งเซตยอหน่อยแล้วกันโอ้โหไม่โดนคุณผู้ชมฮะเอ้ยใจเย็นจังหวะนี้ขอเคกหัวหน่อยอ่าฮะเรียบร้อยนะครับ อุ้ยไม่โดนว่ะ skill ค่อนข้างที่แบบแปลกแหวกแนวเลยคุณผู้ชมฮะ เป็นผลกิโลนะครับผมนะอย่ามาห้าวกับพี่นะน้องเออมันเป็นเล่นจริงมันจะเฮ้ย จังหวะนี้นะครับผมนะขอโขกหัวหนึ่งทีเออ skill นี้ไปก่อนนะครับผมนะทำ damage ให้มันต่อเนื่องนะครับผมนะฮะ ใช้อีก skill หนึ่งครับอ่าระเบิด ตูมนะครับผมนะอ่าไม่ตายคุณผู้ชมฮะปุ๊บเฮ้ยสามพันเลยเหรอวิแรงไปเปล่าถ้าเรากดค้างนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับโอ้โหสามพันแต่สุดท้ายขอ skill นี้หน่อยครับผมแบบเต็มเต็มปุ้งไม่ตายว่ะอะไรวะ อ่าตายแน่นอนเรียบร้อยนะครับผมนะฮะตุยเย่ตุยเย่เออแล้วก็บอสตัวต่อมานะผมเป็นเรื่องของแจ็คแห่งภัยแล้งนะครับผมนะฮะซึ่งบอสตัวนี้ใช้เคียวเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่รอช้าจัดกันเลยแล้วกันนะครับผมนะแบบนี้ครับ อ่าฮะได้ข่าวว่าเคียวเนี่ยล็อกเป้านักใช่ไหมนะครับผมนะฮะเจอผลโมจิหน่อยเป็นยังไงจังหวะนี้นะครับขอแบบบึ้มบั้มซัมเบ้หน่อยละกันอุ้ยไม่โดนคุณผู้ชมอุ้ย นั่นไงเรียบร้อยครับผมนะล็อกเป้าไอ้นี่โปโปเลยโปเลยชัดเจนครับผมนะโปแน่นอนล็อกเป้าขนาดนี้นะครับผมนะเออทำเป็นเล่นไปนะครับแต่รู้สึกว่าต้องใช้หมัดเข้ามาช่วยแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามันจะไม่ไหวเอานะครับคุณผู้ชมฮะ อุ้ยพลาดว่ะคุณผู้ชมจะไม่เป็นไรนะครับผมจังหวะนี้ขอ skill นี้หน่อยละกันนะครับผมนะจะเลือดเท่าไหร่กันเชียวนะครับ อ่ะอุ้ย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 โปโปไอ้เหี้ยแม่งโปแล้วเออล็อกเป้าชัดๆอู้ไม่ไหวเลย จังหวะนี้ครับผมนะขออีก combo หนึ่งละกันเอาไปหมื่นเบาๆเฮ้ยมึง ล็อกเป้าชัดๆนะครับผมนะฮะอ่าฮะจังหวะนี้ยังไงนะครับ combo หน่อยละกันนะครับผมนะเอ้ย มันล็อกเป้าอีกแล้วคุณผู้ชมฮะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ skill มันแบบโกงไปแบบ โอ พี เกินนะครับคุณผู้ชมฮะ มาจังหวะนี้ยังไงกระเด็นไปทีนึงแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะปิดฉากเรียบร้อยนะครับผมนะบอสแจ็คก็ทำพี่เกือบตุยเย่เหมือนกันนะครับผมนะสกอร์ตายยังอยู่ที่ศูนย์อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าบอสตัวต่อมานะผมเป็นร่างของบอสในตำนานนะครับผมนะเป็นบอสเลียวมานั่นเองนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะตำนานไปหน่อยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเละเลยนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ก่อนเลยนะครับผมนะได้เปรียบด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับผมดาบทูชิตากับผลโมจินะครับผมนะจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะอ่าค่อนข้างที่จะดูแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมนะฮะดูซิว่าจะตึงจริงหรือเปล่าเฮ้ยโดนแล้วหนึ่งเฮ้ยใจเย็นหนุ่มเอ้ยใจเย็นใจเย็นเออวัยรุ่นน่ะทำเป็นเล่นน่ะคุยกันได้เออเอ้ย skill โดนขัดนะคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับผมนะฮะรู้ว่าบอสตัวนี้แบบมันเร็วมากคุณผู้ชมฮะแล้วก็การมองเห็นของมันเนี่ยคือแบบอืมตาดีเกินไปหรือเปล่านะครับผมนะจับโขกหัวไปหนึ่งทีนะครับอุ้ยจังหวะนี้โดนอยู่เหมือนกันนะแลกกันไปนะผมนะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คังทุยพูดอะไรกับกูเนี่ยเออเฮ้ยโดนอยู่เหมือนกันหลบได้นะครับผมนะฮะเขกหัวไปหนึ่งทีนี่เป็นยังไงจับล็อกนะครับผมนะไซคอไปหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ยังไงนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะคุณผู้ชมคนไหนรู้นะครับว่าทำไมถึงเปิดฮาคิแล้วมองไม่ค่อยเห็นบอสตัวนี้นะครับผมนะมันมีความพิเศษยังไงนะก็ขอพาเฮ้ยโดนอีกแล้วมันมีความพิเศษยังไงนะครับผมนะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมนะจังหวะนี้คือแบบหัวไปหนึ่งที ตุยตุยเย่นะครับผมนะฮะอ่า นะครับผมนะบอสตัวต่อมานะครับผมเป็นร่างของบอสคาเวนดิชนะครับผมนะซึ่งบอสตัวนี้แม่งโหดมากๆนะครับผมนะมีทั้งสองร่างเนี่ยกูจะตายก็เพราะบอสตัวนี้แหละนะครับผมนะแต่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะเปิดก่อนเหมือนเดิมครับได้เปรียบอยู่เสมอนะครับผมนะจังหวะนี้ยังไงจับล็อกไปก่อนนะครับแล้วก็โผกโผกหัวทุยจับทุ่มไปก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้ตูมนะครับผมนะฮะอ่าเป็นยังไงล่ะจังหวะนี้ครับผมนะฮะถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีแบบลิ้นพันกันแล้วนะครับผมนะอ่ คอแห้งแล้วเหมือนกันนะครับผมนะฮะกว่าจะรอบอสเกิดแต่ละตัวแต่ละตัวนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมคือแบบมึงต้องว่างอ่ะเออถ้าไม่ว่างคือทำแบบนี้แบบนี้ไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมเข้าใจ feel ปะบางคนว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ Robux ซื้อประทานโทษนะครับผมนะทุกวันนี้ตังกินข้าวแต่ไม่มีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเออจะตังที่ไหนไปเติม Robux ก่อนนะครับผมนะฮะเข้าใจใหม่นะครับผมนะพี่ไม่ได้รวยล้นฟ้าอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะขนาดมุ้งที่บ้านพี่ยังผ่อนเลยคุณผู้ชมฮะขนาดสายสิญจน์ที่อยู่ในข้อมือนะครับผมนะยังเอาไปจำนำเลยคุณผู้ชมฮะเออทำเป็นเล่นไปนะครับ skill นี้ไปที่ปูนะครับผมเฮ้ยมันล็อกเป้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันนี่มัน skill ร่างสองแล้วยัง ร่างสองหรือยังอ่าฮ่าเรียบร้อยนะครับผมนะฮะนรกมีจริงแล้วคุณผู้ชมเลือดกูเหลือแค่ครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้ไงครับผมนะแต่ก็ยังสู้อยู่ดีนะครับเฮ้ย อ่าใช้เหลี่ยมแล้วกูขอโทษทีนะครับผมนะมันหลุดออกมานะครับมาดูซิว่าร่างสองกับผลโมจิจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ปึ้งนะครับผมนะฮะอ่าฮ่าจังหวะนี้ยังไงครับ อุ้ยไม่โดนว่ะคุณผู้ชม ปู้นะครับผมนะทำ damage แบบนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่ค่อยที่จะแบบอือหือขอใช้ทุกอย่างที่มีบนโลกใบนี้หน่อยละกันนะครับผมนะเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่ตายแน่นอนครับดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมจังหวะนี้ จะต้องรอดนะครับผมนะจะต้องรอดเท่านั้นนะครับ ปูเอาไปโดนเฉยอะไรวะอ่าฮ่าโดนอยู่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ทุ่มไปก่อนนะครับผมนะฮะนี่น่าจะเหลืออีกประมาณสักสองตัวน่าจะจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะเหลือบิ๊กมัมอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับผมนะจับล็อกขึ้นมาแล้วก็จับทุ่มไปอีกหนึ่งทีนะครับผมระเบิดไปก่อนนะครับผมนะตอนนี้บอสเลือดเหลือแค่ประมาณเอ่อโอ้ยไม่ใช่แค่บอสดิเหลือพี่เดี๋ยวจะตายอยู่แล้วคุณผู้ชมช่วยพี่ด้วยจังหวะนี้ยังไงนะครับอ่าฮะโดนอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ทำไมมันรู้สึกมาแบบมันโหดขนาดนี้นะครับผมนะสำหรับคาเวนดิสของเรานะครับผมในร่างที่แบบโอ้โหอุ้ย จะตายคุณผู้ชมเลือดเหลือห้าร้อยคุณช่วยไปด้วย ขอชาติแชนตีก่อนละกันในระยะไกลนะคุณผู้ชมฮะ อ่าฮะจังหวะนี้ครับ พุ่งไปก่อนนะครับผมโอ้ยเรียบร้อยรอบที่สองนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะจะตายอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเลือดมันเหลือตั้งครึ่งหลอดนะคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากใจอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะจังหวะนี้เราต้องสู้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะลำบากใจแล้วนะครับผมนะฮะจังหวะนี้เหลือแค่แค่จึงๆนะครับผมนะฮะแล้วขอขอปิดฉากหน่อยละกันนะครับผมจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยนะครับผมนะฮะคาเวนดิสก็คาเวนดิสเถอะนะครับผมนะฮะสกอร์ตายนะครับผมนะขยับมาเป็นหนึ่งแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วก็บอสตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนะเป็นร่างของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าแม่ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าบอสตัวนี้จะทำให้เราเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะล่าสุดคือมีสกอร์ตายแล้วหนึ่งนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะจัดการมันเลยละกันนะครับผมแบบนี้ฮะเปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผมนะได้เปรียบอยู่หรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้อ่าฮะมาครับ ดูซิว่าจะตุยหรือเปล่านะครับผมตุยเย่ตุยเย่อะไรแบบนี้นะครับผมนะ skill นี้ต่อเนื่องครับจังหวะนี้ยังไง damage พุ่งพล่านเลยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้ทำความเสียหายแค่เพียงฝ่ายเดียวนะครับผมนะจังหวะนี้ยังไง ขอล็อกหัวหน่อยนะครับผมจังหวะนี้นะครับอ่าฮะอย่าให้มันมีโอกาสได้ใช้ skill นะครับเพราะว่า skill มันแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับผลโมจิเอ้ยไม่ใช่สำหรับทางด้านของผลบิ๊กมัมทุยสำหรับทางด้านของดาบบิ๊กมัมของเรานะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะถ้าเราให้เขามาทำอะไรเอ้ยกูว่าแล้วไงโดนแล้วหนึ่งนะครับจังหวะนี้ครับผมนะขออนุญาตใช้ skill นี้ก่อนละกันนะครับผมเฮ้ยเอาว่าเลือดสูสีวะคุณผู้ชมไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเฮ้ยโอ้ยโอ้โหยิงฟรีว่ะยิงฟรียิงฟรีอยู่ข้างไหนมันอยู่ข้างไหน อยู่ข้างบนเหรออ่าฮะ บิ๊กมัมทนนี่เหลี่ยมเหลือเกินนะครับอ๋อมันอยู่ข้างล่างคุณผู้ชมฮะสนุกฉันละสินะครับผมจังหวะนี้นะผมนะขออนุญาตต่อยหน่อยละกันนะครับ จังหวะนี้ครับพุ่งไปก่อนเลยหนึ่งทีเอาไปไหนแล้วนะครับจำอุ้ยอุ้ยแรงเลี้ยงคิดต้นคิดดอกนะครับผมนะจับทบทวนดีๆนะครับผมแล้วก็ skill นี้เลยอ่าฮ่าฮ่า skill นี้เทียบ จะดีฉันไปไหนเอ้ยไม่ถึงว่ะ คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนเออโดนอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะครับผมนะฮะ skill นี้ไปก่อนอย่าให้มันได้ทำ damage กับเรานะครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับผมขออนุญาตล็อกไว้ก่อนนะครับถ้าพูดถึงคาเวนดิสนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าบิ๊กมัมเนี่ยมันยากกว่านะครับผมดูสิฮะเลือดพี่จะแบบจะหมดหลอดแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ว่าคาเวนดิสเนี่ยมันมีสองร่างนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับแต่บิ๊กมัมเนี่ยมี skill ที่รุนแรงนะครับผมนะแต่ก็สามารถที่จะพอจะหลบได้อยู่แต่ว่ากูรู้สึกเหมือนกูจะตุยหรือเปล่าขออนุญาตใช้ skill เผานะครับ คือแบบอือหือสุดจะทนนะครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ครับ ขออนุญาต skill จับไปก่อนนะครับทุ่มลงมา skill หนึ่งไประเบิดไปก่อนนะครับผมนะฮะขออนุญาตจับหัวโหม่งโลกหน่อยละกันนะครับผมจังหวะนี้ครับปูมนะครับผมเฮ้ยใจเย็นดิโอ้ยเลือดสองร้อย แม่เจ้า ใจเย็นๆนะหนุ่มใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับเออ อีกแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับผมนะขอจบสวยๆหน่อยละกันนะครับโอ้ยเอาเลยครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอของเรานะครับผมนะกับการไล่ตบบอสด้วยผลโมจินะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับผมนะสามารถคอมเมนต์หรือว่าสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับผมนะฮะก็ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมอยากให้เป็นผลอะไรในการตบบอสต่อไปเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะพี่ตายไปทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะครับผมนะฮะสำหรับผลโมจิของเรานะครับผมค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับถ้าเป็นผลอื่นเนี่ยอาจจะตายมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.